สบายดีเนาะสบายดีเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเนาะกันยินดีเนาะยินดีเขาสูคขอบคัวซักเซตหม้อของเฮาเนาะเมื่อนี้เนาะเฮาก็จะมาอ่าอธิบายเนาะอธิบายเนาะในเรื่องใดใดเนาะในโควงสางเนาะเก่าพันชิลอยแปดชิพเนาะว่าเฮาชิได้เงินเนาะได้เงินมากแบบได้นั่นเองเนาะห้เฮามาทําความคู้จักหรือว่ามาทําความเข้าใจกันเลยเนาะทุกคนเนาะอ่าในเมื่อเฮาเนาะตัดชินใจแล้วแล้วเนาะตัดชินใจอยากประสบความสำเร็จแล้วเนาะ อ่าเ้าเป็นหุ่นชวนและเ้าเชียร์จังไรเ้าชิ้ไปต่อจังไรนั่นเองเนาะอ่าเ้าจะมีรายได้แบบใดนั่นเองเนาะโอเคเนาะเราก็มาเริ่มต้นกันเลยเนาะอ่าเห็นบนะ่เนาะอ,นอ่าเนาะขอนึงอ่าเห็นบนะ่เนาะโอเคเนาะชัดเจนอ่าโอเคเนาะ อ่าเาจะมาทําความเข้าใจเนาะครับอา่าเรื่องโค้งช้างเนาะโค้งช้างเก้าพันสี่ร้อยแปดชิพนั่นเองเนาะข้อที่หนึ่งเนาะเทาที่เท่าจะมักเข้ามาเนาะสามร้อยบาทเนาะเทาจะได้ยังแน,น่เนาะอ่าเทาจะได้ยังแน่อ่าประกันเนาะประกันหนึ่งแสนอ่า พันหมื่นแสนอ่าหน,นึ่งแสนบาท pa เนาะอ่ากรณีเสียชีวิตหรือเกิดอุบัติเหตุเท่านั้นเนาะอ่ากอนี้เพคนบอดให้ใฉ่เก็บไว้ให้อุ่นใจเนาะเพราะว่าคนเหตุบอดให้คนใฉ่บอดเหตุนั่นเองเนาะและห้องกจะได้เนาะอ่าเขียนเป็นภาษาลาวกแล้วกันเนาะอ่ารหัสรหัสเนาะรหัสเนี่ยเนาะเอาไว้ชื่อชิ้นขาในราคาต้นทุนเนาะเ้างประดอง ไปชื้อเนาะยกแพรกยกโลเหมือนข้างนอกเนาะชื้อยากชิพันลอดเดียวก็ได้แล้วในราคาต้นทุนนั่นเองเนาะอ่าและเหาก็จะได้เนาะเว็บไซต์เนาะอ่าเวอร์ไวเบอ่าอ่าเวอร์ไวเบเนาะเวอร์ไวเบหรือว่าเว็บไซต์ขนาดใหญ่เนาะเอาไว้เห็นยังเอาไว้เบิื่งเลือกเนาะเลือกเงินทองทองเนาะเช็คเงินเข้าเงินออกในแต่ละเดือนนั่นเอง เนาะอ่าว่าเฮามีเงินเขทัวร์ไนระ่เนาะเาสามารถเนาะอ่าเหตุรการณร์ออนไลน์ได้เชาชีชั่วโมงเลยนะเนาะว่ายสมัครสมาชิกนะเนาะว่ายช่างชื่อชิ้นขาเนาะอ่าทำได้ทั่วโลกเนาะก็แค่มีฉันยานอินเทอร์เน็ตและมือถือหนึ่งเครื่องก็สามารถทำธุรกิจนี้ได้สบายสบาย,บายแล้วเนาะอ่าและกท็ทุกคนจะได้เนาะแคตตาล็อกเนาะอ่า แคตตาล็อกหรือว่าชุดคู่มือเริ่มต้นทําธุรกิจนั่นเองเนาะอ่านี่แหละอ่าอันนี้คือที่ห้าสมัครเข้ามาเนาะสามร้อยบาทหรือว่าเจ็ดพันหาพันกี่บาทเฮาเนาะอ่าและก็เชื่อว่าเนาะพี่ๆเพื่อนเนาะที่สมัครเข้ามาแล้วเนาะก็บ่อยากได้แค่เนาะประกันหรือว่ารหัสชื่อชิ้นขาแหมือนว่าถ้าทุกคนอยากได้เนาะให้ทุกคนมาเห็ดขอที่ชองเนาะอ่าขอที่ชองเลือก เลือกนะเอกนานะเลือกหุ้นส่วนเลือกหุ้นชวนเนาะเลือกหุ้นชวนเขาหลวงเนาะอ่าเลือกหุ้นชวนเขาหลวอ่าเลือกหุ้นชวนเขาหลวงรวมธุรกิจ อืมเขาร่วมธุรกิจอ่าไม่ได้อ่าเขาร่วมธุรกิจเนาะอ่าบม่ต,กกต้องโฟกัสตัวหนังสือนะทุกคนนะเออเนาะอ่าเขาร่วมธุรกิจนั่นเองเนาะจะมีอยูซองหุ้นส่วนอ่าพอเฮียนจบจากไปมาคามทุกคนเลยอ่าอ่าหุ้นส่วนน้อยเนาะพอเจอมาซูปเปอร์ไวเซอร์เนาะ ให้เข้านาะสื่อกินสื่อใสให้ครบเจ็ดลอยหาชิปคะแนนหรือว่างเจ็ดลอยหาชิปพีวีอ่าคิดเป็นเงินเนาะสี่พันบาทเนาะอ่าสี่พันบาทอ่าสี่พันบาทปกติแล้วเฮาเห็ดยังไงสี่พันบาทเนะี่ยอ่เาเฮาซื้อของกินของใช้ในตั้งแต่เฮามาไทายจากบ้านจากเคลื่อนมาเนาะเกินว่ดสี่พันทุกคนว่า เกินเหมือนบาทุกคนเนาะอ่าเขาไปซื้อของข้างนอกมีสีพันกับเมื่อสีพันมีหาพันกับเมื่อหาพันธมืนบาอ่าซื้อมาเมื่อไปเนาะอ่าซื้อหวยกระไดแต่กระดาษแมืนบาทุกคนเนาะซื้อศาสตร์เทายังจะได้นอนกอดกันกันกบลูกกับเมียแมืนบาทุกคนเนาะอ่าแต่เมื่อนี่เนาะทุกคนเนาะเฮาเมื่อสี่พันบาทเนาะเฮามาซื้เอเนาะครบสี่พันบาทเมื่อไรเฮาได้เป็นเนาะมุ่นชวนหน่อยกับซักเช็ดหม้อทันทีและเฮาสามารถรับลักหมืน่นลักแสนได้ ในอนาคตนั่นเองอ่าเนาะแต่มันก็บอชุ้งชุดเนาะอีกชุ้งชุดก็คือหุ้นชนใหญ่ยยเนาะหุ้นชนใหญ่ยยในพันจะเอิญว่า x ชุกกระถีบเนาะอ่าเป็นจะได้ไง่ายเลยสามพันพีวีอ่าสามพันพีวีเนาะคิดเป็นเงินเนาะกันหนึ่งหมืนสี่พันบาทอ่าอ่า หนึ่งมืนสี่พันบาทเนาะโอ้วงยานี่กว่าดสี่พันกวาดลายแหละแมนบอกอันนี้หมืนสี่เนาะหมื่นสี่พันบาทลายไปทุกคนว่าลายแมนบาทุกคนคอยคนหนึ่งกว่าดลายคือกันเนาะคอยคนหนึ่งกว่าดลายคือกันทุกคนเนาะแต่ว่าเงินหนึ่งมืนสี่พันบาทเนี่ยคำถามถามเข้าไปเหตุธุรกิจยังไรเนี่ยทุกคนข้างหนออเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวขายชมพู่พ่อบาทุกคนว่ามันบอพ่อแมนบาทุกคนเนาะ อ่าเขากะหายากมากกระแพงแมนบอโควิดกระบาดเศรษฐกิจกระบดีแมนมาทุกคนเนาะอ่าคำถามทาว่ามันพ่อเลยล่ะเออลงทุนครั้งเดียวจบบอทุกคนว่ามันบอกจบแมนบาทุกคนเนาะตั้มมะฮุงหน่วยหนึ่งบได้ชามันแมนบาทุกคนอ่าแมนบาทุกคนมันบอกจบแมนบอมันบอจบเนาะจำมุนว่ามาคุงเนี่ยถ้าตั้มมันมันกระเบิดแมนว่าหน่วยหนึ่งมันกระเบิด บันิเชตกิจกับบดีเปิดร้านบะไรเจ๊งขึ้นมากินขกกินฉากกับบะไรแมนว่าทุกคนกินรสเค้นกับบะไรแมนว่าเออเนี่ยแต่เมื่อนี้เนาะขอบะไรพ่อกัรดเนาะคอยมีเงินหนึ่งหมื่นสี่พันบาทในขอบะไรพ่อกัร์ดคอยพ่กัรดที่ว่าคอยชิได้อีกยังมากินแน่แมนว่าทุกคนแมนว่าเออถ้ามีเงินหนึ่งหมื่นสี่พันบาทเนี่ยห้ามาซื้อกินซื้อใส่ในชักเช็ดหม้อเนาะห้ามาซื้อกินซื้อใส่ในชักเช็ดหม้อเนี่ยชิ้นขาห้ากไรมากินชุกกระเพาะห้ากระดี คะแนนฮามาเป็นห <that> ุ kind of in uh, so right? like test, ่นชวนเนี่ยค่อยว่าบ่มียังต้องเสียและบ่มียังต่องเสียงมีเตดีกับดีแม่นบ่อ่าและที่สาคัญเนาะและที่สําคัญอ่ะคะแนนเฮามาเป็นหุ่นชวนและเฮารับได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้แน่ในขดเนาะอ่าและที่นี่อ่ะดีมากๆเลยนอนดีมองได้เนาะอ่าให้เฮาเลือกเอาจะเป็นชุบก็เป็นให้เป็นเอกเอาอ่าเอาที่เฮาพอไว้เอาที่เฮาพอใจเนาะช่องหุ่นชวนนี่ให้เฮาเลือกเอาและที่สาคัญ เนาะคุณมอ้อยเฮาเน,น,นี่ยชมจังหกชีวันเนี่ยอ่แาแวบบิทที่นี่เนาะในเมื่อเขาเป็นหุนนนหนนนนห่นชวนแล้วเนาะอ่าเฮาเลือกเอาเอาที่พอไว้เนาะเอาที่พอไว้ล้างจันทนเนาะเลือหุ่นชวนแล้วเขามาเห็ุขอที่สามอ่าแนะนำแนะนำเผื่อนแนะนำแนะนำเผื่อน เขามาเขามารวมธุรกิจเขามารวมเนาะแนะนำเพื่อนเขามารวมธุรกิจช่องถึงหกคนเนาะอ่ามาที่นี่เนาะเขาจะมีอะได้จะได้บัางนี่เนะาะเขาเขามา,ขาเขาเลือกคุณชวนไหนวะเขาเขามาเป็นวงกลมวงเหล่ เฮ้าเห็นเป็นโอกาสตัดสินใจเป็นตำแหน่งเอ็กซ์ชูกทีบเลยเนี่ยอ่างานเฮามีแค่ช่องใช้งานทุกคนอืมเนี่ยล้างจงนานัมันว่เฮ้าก็ไปแนะนำหมูเข้ามาคนนี้่อว่าเอแล้วก็ไปแนะนำมาอีกอ่าื่อว่าบอ่า ในเอโนในเอกับในบีเนี่ยเขาเข้ามาเหมือนว่าเขาก็ยังมีรายได้หรือว่าเขาเห็นเป็นโอกาสเขากเ็เป็นหุ้นชั้นใหญ่อ่าเป็นหุ้นชั้นใหญ่อ่าหมู่เฮาเนี่ยเห็นเป็นโอกาสตัดสินใจเป็นหุ้นชั้นใหญ่ทันทีเลยเนาะอ่าเฮาก็ได้ค่าแนะนำ้ำเกาะลอยบาทอ่าเกาะลอยบาทนี่ก็เกาะลอยบาทนะทุกคนนะ เก้าร้อยบาทอ่าเก้าร้อยบาทแม่นบอแล้วบัดที่นี่นาะงมูคลองเอาเข้ามาเข้าเข้ามาเนาะเข้าก็อยากมีรายได้เป็นมาทุกคนเนาะอ่าบัดที่นี่เนาะอ่าอธิบายตรงนี้ก่อนเก้าร้อยบาทชองคนเป็นพันแปดเป็นมาทุกคนเนาะอ่าควรจะเขียนตรงนี้เนาะควรจะเขียนตรงนี้ได้ทุกคนค่ะค่ะแนะนำอ่าค่ะแนะนำ คนลกะก็รอชองคนเป็นพันแปดอ่าอ่าเป็นพันแปดอ่าบัดที่นี่เนาะมูเข้าเข้ามามเนาะเขาก็ยังมีรมา,ายได้เหมือนบ่ไพ่ต้องลงมาช่วยไพ่ต้องลงมาให้ขอมน,มนเฮาลงมาช่วยแม่นแต่ว่าอ่ะลงมาช่วยเขามีสายมีขัวของงานเขามีช่องใช้งานอ่ะปึ๊บเขาก็มีหมูของเขาพอหนาตาดีคือกันกับเฮาแหมือนปะอ่าไอ้อง นี่ก็กไปแนะนํามาแต่คนนี้อีกอ่าแนะนําคนนี้มาอีกเอหนึ่งเนี่ยเอ๊ะหนึ่งเอสองเนาะเอหนึ่งกับเอสองเนี่ยเอหนึ่งกับเอสองเนาะ, A 1, A 2, เ,นะเขาเข้ามาพังของ้อมโอนเนาะเห็นเป็นโอกาสเป็นตําแหน่งใหญ่ทันทีเลยบอลิลล่าบอลีลาแม็นปเอ่าบอลีลาฝั่งนี้ก็คือกันเนาะฝั่งนี้ก็คือกันเนาะเฮาลงมาช่วยหมูห่เฮา พอหมูเข้าเขาเก็ยังมีรายได้เขาก็ไปแนะนำหมูเข้ามาไหมแต่ว่าเออาหนึ่งอ่ามีหนึ่งมีสองอ่ามีหนึ่งมีสองเนาะเขามาฟังข้อมูลเห็นเป็นโอกาสจับจองพื้นที่ไว้เป็นตำแหน่งเอ็กซ์ชูเกตีฟเลยเนี่ยอ่ามาที่นี่ในเมื่อเกิดโครงสร้างแบบนี้แม่นวะเกิดโครงสร้างแบบนี้ เฮาเนี่ยลงมาช่วยให้หมูมีสายมีขัวคือกันกับเฮาทั้งช่องพังเลยเนาะหมูเฮาก็จะมีรายได้เนาะจากเอหนึ่งก็ร้อยเอสองก็ร้อยสองคนเป็นพันแปดเม่นบ่แต่บริษัทเด่นความดีความงามจ่ายของเฮาเนาะพอหมูหมูเฮามาช่วยให้หมูเฮามีรายได้เนาะบริษัทกระจายให้กับทุกคนอีก 1, หนึ่งพันแปดร้อยบาทฝั่ง,น,นะงนี่ก็คือกันเนี่ยอ่าฝั่งนี่ก็คือกันเนาะฝั่งนี่ก็คือกันเฮามาช่วยให้ในในายบี้มูของเฮาเนะี่ยมีสายมีขัว อ่าใหบีบีหนึ่งบี้องเนี่ยบีหนึ่งบีช้ชองเนี่ยบีหนึ่งบี้องในบีเนี่ยเขามีรายได้จากวีหนึ่งก็ร่อยบีช้ชองก็ร่อยชองคนเป็นพันแปดแต่บริษัทจ่ายให้กับทุกคนอีกหนึ่งพันแปดร้อยบาทต่อคนต่อดาวเนาะอันนี้คือคนไทยห้าปันดาวอ่แลบัตรที่นี่เนาะและบัตรที่นี่ถ้าฮะเป็นหุ่นชวนใหญ่เนาะฮาเป็นหุ่นชวนใหญ่เขาจะได ทั้งมดทั้งชั้นหลูกและก็ชั้นล้านแต่ถ้าเหาเป็นทีหุ่นชวนน้อยเขาจะได้เฉพาะแต่คนที่เขาชวนมานะอืเนี่ยเขาจะได้แต่พอคนที่เขาชวนมาคนที่บริชชวนอยู่แต่ลางเขาจะบระด้นี่แหละเพราะฉะนั้นแหละ้นชวนใหญ่มันคุม้มคนที่เขาบริชวนมาเขาก็ะชามาที่มีชวนหลวงเนาะหรือว่าอ่าไล่ได้นำเนาะจากคนละชามลอยขาแรงวันหนึ่งเลยนะอ่า สามรอยบาทต่อคนเนี่ยเพราะว่าปัจจุบันนี่แน่นอนแมนบอแน่นอนอยู่แหลวแมนบอคนที่ยาบ่อคุยจักมันห้ายแมนบอลแหละอ่าเลิกงานํากันเมื่อยเวลาอ่าเขางานเวลาเดียวกันเจ้านายเดียวกันเลิกงานมาหมูลับเจ็ดลอเชาวบาทเท่าใดหกหล่อแมนบอลเออซึ่งบ่พอใจแมนบอทุกคนเนาะอ่าพอจะนั่งหุ่นเชใหญ่มันคุ้มเนาะอ่ารายการบัที่นี่เนาะคือเนาะคาปันดาวเนาะคามาช่วยมูเนี่ย พันหนึบาทเมนว่าามีช่องดาวเนาะกระสามพันหกอ่าถ้ากับบวกเนาะสามพันหกอ่าสามพันหกร้อยอ่าสามพันหกร้อยบาทที่นี่ในชั้นล้านหนึ 1, 2, 3, 4, 3, 4, ่งสองสาาองากับบวกในชั้นล้านหาคนละสามร้อยสามสี 3, 4, อ่อ่าอ่าเห็นไห อ่าเนาะเนี่ยเขาก็บวกกันมาที่นี่เนาะจากอ่าเขาก็มาบวกขาไซเคิลเนาะไซเคิลโบนัสเนาะเขาก็มาบวกขา <IM> ไซเคิลโบนัสก็คือการที่เขาเป็นหุ่นชวนเมือนป่สามพันคะแนนเหม่นปสามพันคะแนนหนึ่มูเฮาสามพันคะแนน b ีหนึ่งกับสามันคะแนน B ีสองสมพันคะแนนเป็นเก่ามือน ouais. เก่าพันคะแนนหรือว่าเก่าพัพีเนาะอ่าเก่าพัอ่าเก่าพันพีอ่า พังนี้ก็เหมือนกันเนาะจาก A เนาะจากใน A หมู่ของเฮากับสามพันคะแนน A อหนึ A, 1, นน่งสามพันคะแนน A อสองสามพันคะแนนสามสามเก่าอ่าเก่าพันพีวีอ่ามาที่นี่เาานาะพังแข็งเนาะคนจะใช้คะแนนอยู่ที่เนาะจะใช้คะแนนอยู่ที่ช่องพันชองลอยหาชิปอ่า พีวีบ้านนี่ห้เาเก้าเก้าพันเ,า 9, 000, เนาะเก้าพันมาหานใส่ช่องพันช่องลอยห้าสิบคะแนนอ่าห้าก็ได้อยู่สีรส่รอบสี่รอบอ่าสี่รอบใจมาที่นี่เนาะพังหนึ่งก็คือกันห้า,าเก้าพันมาหารฮันผมจะใส่คะแนนอยู่ที่พันหาพังอ่อนพันหาลอยพีวีห้าเก้าพันมาหานใส่พันหามาไหนพันหา โกหลอบใจอ่าอ่าโกกับซีมันบ่เท่ากันเหมือนบ่ทุกคนเนาะโกกับซี่เท่ากันเฮข้าร์ให้มันเท่ากันจะได้ทุกคนเฮาบปเนี่ยเอากรเอาโกหลบช่องโฮกหลบชองเนื้อซีอ่าเนื้อซีเหมือนวะทีช่อง,อง,ออะะองคะแนนนี่เอาไว้บริษัทเพิ่นเอาไว้จ่ายในเดือถนถัดไปให้กับเฮาอีกเพิ่นบ่ได้เอาไปใช้นะเออบัดนี้เฮาสิได้เท่าได้บัดนี้อ่า เท่ากับเจ็ดลอยเทากเาป็นบางทีง่นชวนที่เท่าเขามาตอนอนะเทาเหลือกเนาะถ้าเทาเหลืองคนวนใ,นใหญ่เนาะเทาก็จะได้เจ็ดลอยเช่าบาทต่อรอบนี่เท่ากับอ่าสี่เจ็ดชแปดสองพันแปดร้อยแปดสิบบาทเนี่ยอ่าเนี่ยทุกคนอ่าแล้วเทาก็มาบวกกันมัดนีบวกอ่าบวกสองแปดแปดศู ่ากัดศูนเนาะอ่าแปบหนึง่งอ่าศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์บวกกอ่าศูนยบกศูบวกแปดกรอ่าแปดบวกหกบวบวกแปดยีือสอมาใส่3เป็นอ่าสมาใส่1เป็น3 3มบวกสเป็น6 6หกบวกหเป็นเจ็เบวกสเป็นเก้าเนี่ยนี่คือโคองสางเนาะ โครงสางเก่าพันชะีรอยแปดชิพเนาะในเดือนตอน้นในครั้งต้นที่เฮาจะได้รับเนาะอ่าในครั้งต้นที่เฮาจะได้รับเนี่ยแค่เฮาเนาะแค่เฮาหูจา่จักแค่หนึ่งคนสองคนเนี่ยเฮาก็สามารถรับรายได้แล้วในเก่าพันชะีรอยแปดชิพเนาะอ่าแล้วทุกคนเนาะพอมีบ่เนาะแค่คนชองคนนาจจะติพี่น้องคนที่เฮาหักคนที่เฮาอยากให้เขาชิมิด อยากมีชีวิตที่ดีคือกัรกาัาเฮาแมนว่ทุกคนอ่าถ้ามีเนะาะเอาธุรกิจนีไปแบ่งปันเนาะอ่าเพราะว่าธุรกิจนีมันเป็นการที่แบ่งปันเนาะอ่าช่วยเหลือและชงต่อให้คนอื่นเนาะอ่ามาให้ให้ทุกคนเนาะเขามามีชีวิตที่ดีเนาะเอาโอกาสไปแบ่งปันให้กับเขาเลยเนาะอ่านี่แหละเนาะอ่ารายได้ของเฮาเนาะรายได้อัน โครงสร้างเนาะโครงสร้างเก่าพันสี่ร้อยแปดสิบเหตุง่ายๆทุกคนเนาะเฮ็ดง่ายๆถ้าเฮาเนาะเข้าใจเนาะเฮาจะอ่ามันจะทํางานง่ายมากๆเลยทุกคนแค่เฮ้าจกแค่คนชองคนเฮาก็หลับไปเลยเนาะเก่าพันสี่ร้อยแปดสิบาทนั่นเองซึ่งเนาะอ่าเทียบเท่ากับเงินเดือนหนึ่งเดือนเลยนะเนาะเทียบเท่ากับเงินเดือนหนึ่งเดือนเลยเนาะอันนี้คือแบบชุดยอดมากๆเลยเนาะนี่แหละทุกคนเข้ามาแล้วก็ลงมือเห็ุลงมือทำเนาะจะได้กับประสบความสำเร็จ กันได้ทุกคนเลยเนาะมื้อนี Mar ้เนาะกับสำหรับเนาะอันโครงสร้างเนาะเก่าพันสี่ร้อยแปดชิพเนาะกับมาแบ่งปันเนาะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆเฮาเนาะอ่านี่แหละกับเอาไปเนาะอ่าเยี่ยนหูศึกษาเบิังเนาะนี่ที่คอยเห็ดมาเนาะประสบความสำเร็จมาระยะหนึ่งเนาะกับประสบความสำเร็จได้เนาะคอยการเริ่มต้นแบบนี้คือกันเนาะก็เชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆของเฮากับประสบความสำเร็จได้คือกันเนาะสำหรับคลิปนี้กับข้อเก่าเข้ามาสบายดีเนาะเจอกันคลิปหน้าจ้า